สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม สี่โมงสี่สิบห้านาทีครับ วันนี้ตะปองก็มาอยู่ที่หมายบ้านป้าแดงนะครับผมก็ โอ้กินแล้วครับผม ตีลงไปสองชุดนะครับตกหน้าดินเหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ใช้ ตะขอเบ็ดศูนย์จุดห้าตูดรูนะครับแล้วก็ เป็นตะกรวด โอ้โดนครับผมเป็นตะกร้อจิ๋วครับ เฮ้ย มาแล้วครับผมแต้มแรก โดนแล้วครับ โอ้เดี๋ยวสายอันนี้มานะครับนี่ โอ้ ตัวแรกแต้มแรกครับผมเดี๋ยวสายกันมาเลย ก็ลงเหยื่อไปแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมกินเลยนะครับผม ก็ มีตัวมีแต้มแล้วนะครับเป็นตะกร้อตะกร้อจิ๋วนะครับ ตะกร้อน่าจะเซนเดียวนะครับ อุ้ยตกอีกแล้วเอาอีกแล้วครับผม สายนี้ก็พันกันอีลุมปุ่มปั๊มนะครับนี่ มีปลาติดด้วย โอ้มีปลาติดมาด้วยครับ นี่ โอ้ เอาละครับอนโนตกินแล้วท่านผู้ชม ใส่กระชังไอ้นี่ไว้ก่อน แรงครับผม แรง โดนอีกแล้ว วันนี้กินแรงทุกไม้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ อืม ไซส์นี้ครับผม กินแรงมาก ปลาทูครับนี่ มีแถมมาหนึ่งครับจะปล่อยครับผม เก็บครับ เอาอีกแล้วครับผมลงไปเมื่อกี้นี่ไง แรงครับผม กินแรงวะ โอ้ยไม่โดนครับท่านผู้ชม กินแรงมากแต่วัดไม่โดนนะครับ ก็ มันอาจจะเข้ากินพร้อมกันนะครับปลานิล โดนแล้วครับ เฮ้ย ทำไมมันรุดทุกทีเลยวะนะ เอาแล้ว เบ็ดไม่คมเลยไง กินแล้วว่ะ อืมโดนครับ อืมปลาทูครับผม เดี๋ยว ตะปองว่าหลังเดียวก็เอาให้ทันนะครับ ลงกินลงกินเลยว่ะ เนี่ย โอ้ อะไรมาวะเนี่ย ลงกินลงกินแต่ไม่ค่อยได้ตัวนะครับอันนี้นี่ แรงครับผม โดนครับทานตานี้โดน ปลาทูครับผม <laughs> ปลาทูอีกแล้วครับอันนี้ก็เอาแล้วนะครับซ้ายมือนี่ กินยิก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 อีกแล้ว มาหาเพื่อนข้างหน้า <laughs>
มานานละ
มาได้แป๊บนึงละ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
ไปข้างในมาไง
โอ๊ยไป นั่งเล่น
ว่างอะเนาะ
ไม่ได้ไปไหน
<laughs>
ไม่ได้ไปไหนก็เลย
กินดีแต่ปันมันตัวเล็กแต่ก็ยังได้เข้ากินยุดตลอด ลมกันแรงเพิ่งเบาเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครพายเรือ
เขามีเด็กมันตีปลาช่อน โอ้โหกินปลายสันเลย <laughs> นี
เออ ปึ๊บโอ้
่ นั่นแหละน้องมาทอดแห่กันนี้
อืมเด็ก เด็กอยู่ในบ้าน ลูก นั่นแหละตรงนั้นแหละมันมี มันมี นั่นอยู่นั่น
ต่อไง <laughs> มีต่อไง
ไม่ใช่ต่อ
ดิน
มันเป็นดินเลย
พื้น
เออมันเป็นดินเป็นเป็นเกาะเลยตรงนั้น
ปลากินไว้ตรงนี้ตรงนี้ตีไปยังไม่กินเลยนี่
เออปีก่อน ปีก่อนนู่นน่ะน้ำมันแห้งกว่านี้เนาะ เขาไปนั่งกันอยู่นู่นน่ะเป็นแถว
เออ เอ้ยเอาแล้วนี่
เออ
อุ้ยอุ้ยแรงว่ะตัวนี้แรง
เออ แสดงว่ามันตรงน้ำตื้นตรงนั้นนะ
เออ กินน้ำตื้นว่ะ
เออไม่อยู่น้ำลึกหรอก อืม
ตกไปด้วยถ่ายไปด้วย
ครับ
เออ
เอ๊ะโดด ว่ายน้ำให้เล่นดีๆเว้ย
อย่าอย่าโดดโชว์อย่า
<laughs>
<laughs> โอ้
นั่น
โอ
ย
ได้อีกแล้วโอ้้
ได้ปลามาด้วย
ตะปองเอาอีกแล้วโอ้ตัวนี้ตัวโตดีเนี่ย
นี่ไง
เอ
<laughs>
อตัวนั่นดีเนี่ย
ตัวสวยเลยตัวนี้
ตัวสวยดีเนี่ยเออ มันหมานตะปองมันหมาน
ตรงนี้มันเป็นโนนอยู่เนี่ยเนี่ย
<laughs> กองเชียร์เยอะครับผม
เออ
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
กองเชียร์เยอะวันนี้
เหรอ
<laughs> ฮะ
ตรงเนี้ยมันโนนอยู่เนี่ยนกเตะแล้วมันยืนอยู่นะ
เออ นั่นแหละปลามันเอาตรงนั้นแหละ
เออ
นกปากห่างอ่ะ
ปลาเอาดีเนี่ยตรงนั้นแหละ
ก็ว่าอยู่เว้ย
ทีแรกไม่รู้ นกไอ้นั่นอ่ะ
เนี่ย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 มันมันอยู่ช่วงนั้นนะมัน
ไม่ใช่นกปากห่างนก นกอะไรนะนกตะเม็ดเนาะ
ตกอ่าน่ามัง
นกตะเม็ดไปยืนปั๊บเอามันไปยืนบนน้ำได้ยัง
ขาแดงๆไง
มันโนนมันโนนอยู่ตรงเนี้ย
เออมันเป็นนก เออ ไม่ค่อยนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ขึ้นมานอนน้ำ
เออ
นอนเท้าก็ลง
อันนี้ตีไปลึกไม่กินนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตีไปที่ตื้นกินกินไวกว่า ตรงนี้ลึกไม่กิน
เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามเยอะเนาะ
เรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆ
กี่พันละ
สองพันจะหกร้อยละ
เหรออ๋อ รู้สึกว่าแซงแล้วนี่แซงพ่อใหญ่เชิญแล้วนี่
เนี่ย
นี่ไง
แซงแล้วสิ
<laughs> จะสามพันแล้วเนี่ย
เออ
เอ้ยจะสองพันหกเลยใช่
พ่อใหญ่เชิญได้สองพัน
นั่นไงกินแล้วนะ
สองพันสี่
เออ
เนี่ยเนี่ยเอาแล้วเนี่ย
แล้วมันมันเป็นโนนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรงเนี้ย
เออเอาดีว่ะตอนเย็นเอาดีเนาะ
ไปตรงเลยไปตรงนู้นมันก็เป็นไอ้ไอ้ลงไปลึก
ปึ๊บ
โดนว่ะ
อ่าหนักไหม
โดนเนี่ย
อือหือ มาละมา
เอาสักเอาสักตั้งดิ
ตัวนี้แรงว่ะ เฮ้ยตัวนี้แรงขึ้นน้ำไว้ลุ้นวะ
เอาสักตั้งเนี่ยเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงช่วยเดี๋ยวจะโยกช่วย
ลุ้น <laughs> ไม่รู้ว่าลุ้นหรือไง
เดี๋ยวโยกช่วย
เพราะไอ้ตัวมัน เอ๊ะ
พวกนี้เย็นกับมันอีกตัว
เป็นโนนอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนาะ
พวกนายอิน
มันก็ตกอยู่นี่แหละ
ก็นี่แหละนายอินอ่ะ
เออ
โอ้ยตีต่อจริงด้วยอ่ะ
เอาเจอ
เออ
ตาเข้าต่อเลยกันตะกี้เนี่ย
ตออีก
เออเออ
นี่แหละนายอินอ่ะ
บอส รถไอ้รถปิกอัพ
หืม
เฮ้ยเอาแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยชน
อะไร
แรงแรงวะ
ใช่ไหม
แรง
เอา
แรงจริง
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
แรง เฮ้ยจะเชิญดำน้ำไปดูที่
เอาเอาเอา เอาเอา
แรงวะ โอ้
ใช่ไหม
ใช่
อืม มัดไว้มัดไว้มัดไว้
หมดไว้ ใส่โลใส่โล
โอ้โหใช่เปล่า
เฮ้ยตะเชิญ
ใช่เปล่า
สองตัว
ฮะ
สอง
อ๋อ
ปะทู
เอา มันมันมันเอาได้ยังไงสองตัว
เอ อ
โอ้ เอาได้ยังไงสองตัว
ของแท้ ก็เม็ดสองตัวนี่ไง
อ๋อ
โอ้
เออ
ปะทูปะทู
ปลาทู
ปะทู ไม่ต้องไปทะเล เจอที่นี่
เขาเรียกเขาเรียกไอ้ตกเบ็ดอะไรนะที่ว่ามันติดเป็นพวง
ไม่รู้สิเบ็ดพวงอะ
เป็นพวงเลยนะ เออ เห็นอยู่ทะเลนะเขาตกอ่ะ
อ๋อตกปลาอะไรก็ไม่รู้เคยเห็นอยู่เออ
เป็นพวงเหรอ
โอ้หลังเดียวก็ไม่ทันแล้วครับผม
เออ
โอ้อันนั้นไม่ได้ลงเลยเนี่ย ต้องเอาให้ชิน
อืม
ต้องเล่นให้ชิน น่าจะอยู่แล้วมั้งนี่ วัดสงเลย โอ้โหอันนี้ก็เอาแล้วดีไงมาแล้วโอ้ยโอ้ย
นั่นนั่นนั่น เอาละ นั่นทางนู้นอีก
เฮ้ย โอ้โห สายขึ้นขวากิน
โอ้ แค่สองหลังเอาแทบไม่ทันเลย
เออ
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันจริงๆ
เออมันเอาจริงๆ
โอ้หลุดว่ะเนี่ย วัดไม่โดดว่ะ
ไปกิน
ให้มันกินอีกตัวนึงกำลังกินตัวเดียวอยู่ มันต้องใช้เม็ดฟงเม็ดโฟมมันช้า
ปลามันอยู่ข้างบน
เอาแล้ว อือท่านผู้ชมโดนวะ
โอ้โห ไม่ทันจริงๆวะ <laughs> มาแทบทุกวัน
อาจารย์
โอ้
ลูกปลา
มาใหญ่เอาแท้เอาว่าเท่านั้น
ห้าโมงสี่สิบครับท่านผู้ชม ลุยต่อครับผม โอ้ยพักเบรกกินน้ำกินท่าแล้วก็อากาศร้อนนะครับช่วงนี้นี่ พายุว่าจะมาก็ไม่มาซะงั้นนะครับ ไม่จะตกมั่งจนวันที่สองเมษาแล้วก็ยังไม่ตกครับ อ่ะ ลุยต่อครับไป
ข่าวก็ว่าจะเอาจังเลย วันนั้นวันนี้
อืม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้า
ยี่ ยี่แปดยี่เก้า
เออ อันนี้วันที่สองแล้วยังไม่เอา
ไม่มา หืม โอ้ <laughs> โดนแล้ววะ
จะไปรอตัว
โอ้โห
ไปขนาดนี้แล้ว
ใช้ได้อยู่ อืม
กำลังทอด
อ่าใช้ทอดกรอบหุ้ยปลาช่อน
ขนาดนี้แล้วขนาดสามน้องแล้ว เสียงอะไรอ่ะเสียงปลาเหรอ
ปลาช่อน
ไม่ใช่เขาไอ้นั่นเลยเหรอสเตนเลสเชื่อมสเตนเลสด้วยนี่
อืมช่อนกันเลย โอ้แรงวะโอ้โดนครับผมลงไปปุ๊บ อุ้ยอันนี้ก็เอาอ่ะ ไม่ทัน ปลากินแล้ว อุ้ยดึงแล้วแต่เชิญ แต่เชิญไม่ช่วยวะ
ไม่ช่วยครับช่วยไม่เป็น
พอย้ายเชิญพาลุยไม่ลุยวะ โอ้ อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ไซส์ดี อืมนี่
ยิ่ง
นี่
ยิ่งเย็นยิ่งเอานะเหรอ
อ่า ยิงเอา หลุดแล้วล่วงน้ำ อืมโดน โอ้ พอย้ายเชิญไม่ยอมช่วยเลยครับผม อ้าปะทู
เอาสอง โอ้
ปะทูอีกแล้วเต็มปาก
เออ
เออ สุดยอดเลยเป็นไงของแท้
ชิ้นขายโอ้โห มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
กินเยอะตั้งนั้นแหละปลาเนี่ย
หย่อนไม่เป๊ะเป๊ะเนาะ
ปลากินเยอะจุดเดียวนั่นแหละอุ้ยเอาเลยวัด
เออ
ตะเชิญ
ไอ้ยะ
ขามือเลย
เออ
จริงมาแล้ว
ลงปุ๊บเอาเลยเหรอเฮ้ย
เออ น่ะ
เออ
โอ้เหยื่ออะไรดีแท้วะ
เออเขามีสูตรอ่ะ ตะปองมีสูตร
น่ะ ถึงน้ำกินเลย ต้องรอนี่ใช้ดีอีกด้วย
เออใช่สวย
ถึงน้ำกินเลยครับผม โอ้ หิวจัด อยู่ที่นี่ก็ถิ่นพยายเชิญนะครับแต่พยายเชิญไม่เคยให้กินนะครับ แต่ปองให้กินครับ
แม่โยนไปปั๊บ
ติดใจ
ปี
กิน
ปีนี้
เออ
ปั๊บเลย
ปีนี้ยังไม่ยังไม่ได้กินเลยปลา ปลาอ่างยังไม่ได้กินเลยปีนี้
มันก็ไซส์นี้เลยนะที่เจอนี่ ใหญ่กันนี้ก็มีแต่ว่าก็ไม่ใหญ่มาก เล่นแล้วตะเชิญ
เออเอา
โอ้ยตานี่โดนละโอ้โหสามทีนี่ก็โดนอ่ะ
โอ้มันก็มันก็เพลินดีเนาะมันดีเนาะ
หัวโล
เบ็ดสองหลังเอาไม่ทันนะ
มาเรื่อยๆ
อืม
ไอ้นึกแต้มครับ
ถ้าเป็นปลาหมอเนาะเด็ดเลยเนาะ
มา นะปลาหมอต้องกินชิงเหลียวเว้ย
เออ
ใส่ลำเยอะๆ
เออ
อืมปลาหมอกินลำ
อืม เราเราดึงเราดึงซูมเอาที่ ซูมแต่ว่ามันจะมันจะหายมันจะหายไปตรงตรงข้างมันจะหายไป บางทีก็ต้องเอาแบบนั้นแหละ แต่กล้องโกโปร
เฮ้ยเอาแล้วนี่ เอาแล้ว ไปแล้วนะ โดน
อืม
กินคามือครับ
ถ้าถ้าโดนมันเป็นยังไง
ดึงส่วนเรามือปึ๊บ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 
อ๋อ
ไปเวลเวลเวลมาเลยนี่
เออ
ครับผมกินคามือครับ ถึงฮะเดี๋ยวก็แทบไม่ทันแล้วล่ะ
อืมใช่ อืม เลยไม่เลยเลย เลยไปหน่อย
แต่ตรงนี้มันจะเป็นลานไอ้ โนนตรงนั้น
นวลไปถึงนู่นเหรอ
โอ้ ลงไปถึง โนนละ มันลึกอยู่ตรงนี้
มากินวัดด้วยนะได้จะเก็บร่มแล้วจะเชิญ
อืม โอเค
เป็นลานไง
ก็ไปนั่ง นั่นแหละนั่งเป็นแถวตกเบ็ดอยู่
นั่นไงกินแล้วนะ <laughs> กินแล้ว
เออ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  มันดิ้นป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นั่นน่ะ
ลมก็แรง โดนครับผม ขันนวบเลย
ไหลตอนเช้าเออ่
นี
เนี่ยก็รุ่นนี้แหละ
เนี่ยรุ่นเนี้ยสวยๆเลยเนี่ย
มันรุ่นนี้ทั้งนั้นแหละปลา
ก็รุ่นเนี่ยงานรุ่นนี้แหละ
จะไปเอาใหญ่กว่านี้มันไม่มีแล้ว
ก็มีข้าวกินทุกไม้เลยนะครับว่าจะไปเอาน้ำกินซะหน่อย ตอนเย็นลมก็ยังโชยอยู่นะครับผม น้ำเป็นขวดขวดสองขวดก็หมด แรงว่ะ มันกินกระตุกทีเดียวนะครับไม่โดนครับผม ไปอีกแล้วครับ โดนครับผม มา <laughs> เกาะใต้คางครับไม่นับแต้มแฮ่ ตีลงไปจุดเดิมเลยนะครับผมตรงนั้นแหละ อุ๊ยแรงว่ะ อันนี้แรงแล้วครับ นี่ไง โอ้หลุดว่ะ เด้งเบาๆนะครับ น่าจะกินถอยมานะครับผม ไม่โดนตัวท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเอาละแรงแล้วครับผม กระตุกแรงแล้ว โอ้โอ้ โอ้โดน อุ้ยไม่รู้ว่าจางต่อหรือว่าปลานักนะครับ เชไปเชมาติดท้อง <laughs> ว่าอยู่ทำไมนักนัก โอ้มาอีกหนึ่งตัวครับผม โดนครับท่านผู้ชม กินครับมือเลย กินคามือเลยนะครับผม ตรงแววๆขาวๆนะครับไม่รู้กล้องเห็นหรือไม่เหยื่อยังไม่ทันแตกเลยครับนี่ ไม่โดน อ่าปั่นสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> พี่ก็วัดไม่ติดมาสองอันละ อุ้ยอันนี้พุ่งว่ะ โอ้หลุด โอ้ น่าจะกินสองตัวคู่นะครับตะกี้นี่หลุดไปหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชม สำหรับผลงานการตก หน้าดินสองชุดของเรานะครับ สองชุดไปไปมาก็เหลือชุดเดียวโอ้ โหถ้าไม่รุดนี่ได้เยอะกว่านี้นะครับผม ก็รุดไปหลายไม้แล้วก็มีตะกร้อขาดนะครับน่าจะเป็นแง่หินนะครับข้างหน้านี่ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็ยังไม่ทันจะบอกดีเลยนะครับ เป็นเหยื่อของค่าย ฟินฟ็อกครับผมลำระเบิดนะครับสมไผ่เขียว ของอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ ใช้นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมนะครับวันนี้ได้ของไอวี่มานี่แค่นี้เลยครับผม มีตัวกินแน่นอนครับกินขามือไปก็หลายตัวนะครับ โอเคครับผมยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดให้กำลังใจตะปองกันด้วยนะครับ โอเคครับก็ฝากติดตามกันไปยาวๆนะครับมีอะไรจะแนะนำหรือติดต่อต้องการรีวิวสินค้าหรืออุปกรณ์ตกปลาก็ติดต่อได้ครับผมไปครับวันนี้ขอตัวลาไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับผมสวัสดีครับ ถือว่าโอเคนะครับผม จากสองเรือนหนึ่งครับ